สะเทือนทั้งภูมิภาค จีนฟาดกัมพูชายับจ่อตัดหาง หวังอี้สั่งเก็บระเบิดชายแดนไทย สั่งสอนคนเนรคุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เช็คบิลแล้วค่ะ ล่าสุดจีนส่งซิกตบหน้ากัมพูชาดังลั่นกลางเวทีโลกหลังจากที่กัมพูชาแถไปเรื่อย เรื่องกับระเบิดตามแนวชายแดน โบยว่าทหารไทยวางกับเองบ้างละ เหยียบกันเองบ้างละ เจอของจริงแล้วค่ะ เพราะในการประชุมแม่โขงล้านช้าง ล่าสุด รัฐมนตรีต่างประเทศจีน หวังอี้ประกาศเปรี้ยงสนับสนุนการเก็บกู้ระเบิด เต็มที่ นี่มันสวนหมัดกับคำพูดของกัมพูชาแบบไม่ไว้หน้ากันเลย เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาขยี้ให้ฟังกันค่ะว่าทำไมคำพูดสั้นๆของจีนครั้งนี้ มันถึงเป็นการฟาดกัมพูชาที่เจ็บยิ่งกว่าโดน เอฟ สิบหก และมันคือสัญญาณว่าจีนพร้อมจะตัดหางปล่อยวัดเด็กคนนี้แล้ว มหากาพย์ความขัดแย้งชายแดนที่ตอนนี้เกมการเมืองระหว่างประเทศมันเข้มข้นขึ้นทุกทีแล้วค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ หลังจากที่การสู้รบยุติลงด้วยการหยุดยิงในการประชุม จี บี ซี สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นหนามตำใจคนไทยทั้งประเทศ ก็คือเรื่องกับระเบิดที่ทำให้ทหารของเราต้องบาดเจ็บ สูญเสียอวัยวะ แทนที่กัมพูชาจะแสดงความรับผิดชอบในฐานะที่เป็นผู้ก่อสงคราม พวกเขากลับเล่นลิ้นพ่นสี ให้ถลอกไปหมดค่ะ มีการให้ข่าวใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยสารพัด บอกว่าทหารไทยนั่นแหละ วางกันเองบ้างล่ะ เหยียบกันเองบ้างล่ะ หรือที่หนักกว่านั้นคือ บอกว่าทหารไทยไปเหยียบระเบิด เพราะละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเอง โอ้โห นี่คือพฤติกรรมของอันธพาลที่แพ้แล้วพาลของจริงค่ะ พี่น้องทุกท่านคะ คิดว่าพูดอะไรก็ได้ ปั้นน้ำเป็นตัวไปเรื่อย แล้วคนทั้งโลกเขาจะเชื่อเหรอคะ บอกเลยว่าคิดผิด เพราะล่าสุด ลูกพี่ใหญ่ของเขาเองนี่แหละค่ะที่ออกมาดับฝันกลางอากาศ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในการประชุม กรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้าง หรือ เอ็ม แอล ซี ครั้งล่าสุด มันคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากค่ะ มันคือการส่งสัญญาณจากปักกิ่งที่ชัดเจนที่สุดว่า พวกเขาเอือมระอากับพฤติกรรมของกัมพูชาเต็มทนแล้ว ในการประชุม เอ็ม แอล สี่ ที่ผ่านมาค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีน หวังอี้ ได้กล่าวถ้อยแถลงที่สั่นสะเทือนไปทั้งภูมิภาค ท่านบอกว่าจีนพร้อมที่จะให้การสนับสนุน และให้ความช่วยเหลือ รวมทั้งการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดน ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ฟังดูเผินๆ อาจจะเหมือนเป็นเรื่องทั่วไปใช่ไหมคะ แต่ในโลกการทูตนี่คือการฟาดค่ะ มันคือการที่จีนออกมาพูดในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่กัมพูชากำลังป่าวประกาศไปทั่วโลก แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ในขณะที่กัมพูชากำลังแถเรื่องกับระเบิด จีนกลับบอกว่ามาเดี๋ยวเรามาช่วยกันเก็บกวาดระเบิดกันเถอะ มันคือการยอมรับโดยในว่า ใช่มันมีระเบิดอยู่จริง และมันเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไข ซึ่งมันก็เท่ากับเป็นการตบหน้าค่ะ คำโกหกของกัมพูชา ฉลาดใหญ่ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่มันคือการส่งสารที่ผ่านการคิดมาอย่างดี แล้วจากปักกิ่ง คำถามคือ ทำไมจีนถึงกล้าหักหน้าลูกน้อง ในไส้ของตัวเองขนาดนี้ คำตอบมันอยู่ในทฤษฎีความสัมพันธ์ ระหว่างประเทศ ที่เรียกว่านายกับบ่าว หรือ Patron Client State หนึ่ง บ่าวที่ก่อเรื่องไม่เลิก หน้าที่ของบ่าวที่ดีคือต้องซื่อสัตย์ และไม่สร้างปัญหาให้นายเดือดร้อน แต่กัมพูชาทำตรงกันข้ามทุกอย่างค่ะ พวกเขาเป็นฝ่ายเริ่มสงครามก่อน โจมตีเป้าหมายพลเรือนอย่างไร้มนุษยธรรม สร้างความไร้เสถียรภาพไปทั่วภูมิภาค ซึ่งมันขัดกับประโยชน์หลักของจีนที่ต้องการความสงบสุข เพื่อการค้าและการลงทุนในโครงการ Belt and Road Initiative สอง บ่าวที่เนรคุณและบาปที่ร้ายแรงที่สุด ที่จีนไม่มีวันให้อภัยก็คือการที่ฮุนเซนวิ่งแจ้นไปฟ้องโดนัลด์ทรัมป์ให้เป็นคนกลางในการเจรจาหยุดยิง แถมยังมีข่าวว่าจะยกท่าเรือเรียมที่จีนสร้างให้ไปประเคนให้อเมริกาอีก นี่คือ การทรยศที่ซึ่งซึ่งหน้าที่สุด จีนในฐานะนายจะปล่อยให้บ่าวที่เนรคุณแบบนี้ลอยนวลต่อไปไม่ได้ค่ะ มันเสียระบบการปกครอง การที่หวังอี้ออกมาพูดเรื่องเก็บกู้ระเบิด จึงเป็นการสั่งสอนครั้งสุดท้าย และเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า จีนเลือกข้างประเทศไทย เพราะไทยเราแสดงจุดยืนที่ชัดเจนมาตลอดว่า เราต้องการสันติภาพ ต้องการแก้ปัญหาด้วยการเจรจา และต้องการให้พื้นที่ชายแดนปลอดภัยสำหรับประชาชนทั้งสองฝ่าย ท่าทีของจีนครั้งนี้จึงเป็นการให้เครดิตและสนับสนุนจุดยืนของไทยไปในตัวค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ไม่ใช่แค่จีนที่มองออก สื่อทั่วโลกและนักวิเคราะห์ต่างชาติ เขาก็รู้กันหมดแล้วว่าใครคือผู้ร้ายตัวจริงในเรื่องนี้ มีการวิเคราะห์จากภาพถ่ายดาวเทียม โดยสถาบันนโยบายยุทธศาสตร์ออสเตรเลีย ที่ชี้ชัดว่าฝ่ายกัมพูชามีการเสริมกำลัง และเคลื่อนไหวก่อนที่จะเกิดปะทะซะอีก มันคือหลักฐานมัดตัวที่ดิ้นไม่หลุดค่ะ การที่กัมพูชาออกมาโวยวาย กล่าวหาว่าไทยเป็นผู้รุกราน มันจึงเป็นเรื่องที่น่าขบขันในสายตาประชาคมโลก เพราะข้อมูลเชิงประจักษ์มันฟ้องอยู่ทนโท่ ยิ่งออกมาโวยวายมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งประจานความพ่ายแพ้ และความเป็นอันธพาลของตัวเองมากเท่านั้น และการที่จีนออกมาฟาดซ้ำอีกดอกในเวที เอ็ม แอล ซี ก็ยิ่งเป็นการตอกฝาโลง ตอกย้ำให้คนทั้งโลกรู้ว่า แม้แต่ลูกพี่ของตัวเองก็ยังเอือมกับพฤติกรรมนี้เลยค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นค่ะว่าในโลกการเมืองระหว่างประเทศที่โหดร้าย ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว และคำโกหกไม่สามารถอยู่ได้ยั่งยืน การกระทำอันธพาลของกัมพูชา ไม่เพียงแต่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประเทศไทย แต่ยังทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเองในเวทีโลก และที่สำคัญที่สุดคือ ทำลายความไว้วางใจจากผู้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตัวเอง อย่างประเทศจีน การที่จีนออกมาแสดงท่าที สนับสนุนการเก็บกู้ระเบิด มันไม่ใช่แค่การพูดลอยๆ แต่มันคือการส่งสัญญาณเตือนครั้งสุดท้าย ไปยังระบอบฮุนเซนว่า ถ้ายังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้ บทลงโทษที่หนักกว่านี้ กำลังจะตามมาอย่างแน่นอน สรุปสั้นๆนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน หนึ่ง หลังจากหยุดยิงกัมพูชายังคงไม่เลิก นิสัยอันธพาล โบยความผิดเรื่องกับระเบิดให้ไทยสารพัด ทั้งๆที่ตัวเองเป็นฝ่ายก่อสงคราม สอง ล่าสุดในการประชุมแม่น้ำโขง รัฐมนตรีต่างประเทศจีน หวังอี้ได้ออกมาประกาศสนับสนุนการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ซึ่งเป็นการตบหน้าคำโกหกของกัมพูชา อย่างจังกลางเวทีโลก สาม การกระทำของจีนครั้งนี้ คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าพวกเขาเอือมระอากับพฤติกรรมของกัมพูชาที่ก่อเรื่องไม่เลิก และเนรคุณด้วย การไปซบอเมริกา และเป็นการเลือกข้างไทยที่ยืนหยัดในแนวทางสันติภาพมาโดยตลอด สี่ ท่าทีของจีนครั้งนี้ตอกย้ำสิ่งที่คนทั้งโลกรู้กันอยู่แล้ว จากหลักฐานต่างๆว่าใครคือผู้รุกรานตัวจริง และมันคือสัญญาณเตือนครั้งสุดท้าย ว่าจีนพร้อมจะลงโทษและตัดหางปล่อยวัดระบอบฮุนเซน หากยังไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟัง ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามหากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ